ยาจามะทุติยัมปิมะยัง ภันเตติสารเนนะ ถาศีลานิยาจามะตาติยัมปิมายังพันเตติสารเนนะสหะอัฏฐศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตั
อามาพันเต
ง ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาพรัมมาจาริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาภัมมาจาริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรายามัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิอาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนา มาลาคันธวิเลปนะธารณะมันธนะวิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาจักขีตวาทิตวิสุกทัสนา มาลาคันธาวิเลปนะธารณะมันธนะวิภูสนาฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปะทานิสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ
สีเลนะสุขยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมภาทา
สาธุ
สีเลนิพุติยันติตัสมา สีลังวิโสทะเย
สาธุ
ขออัญเชิญเทพเทวดาผู้มีบุญญาธิการผู้มีฤทธิ์มีเดชผู้มีหน้าที่มีความรับผิดชอบผู้มีความเมตตา ได้โปรดมานำรายชื่อบรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐได้พากันรักษาศีลไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรม ประพฤติปฏิบัติธรรมได้ถวายสังฆทานภัตตาหารเครื่องบูชาบวงสรวงดอกไม้ธูปเทียนอัฐบริขารและของบริวารทั้งหลายปรารถนาจะอุทิศผลบุญให้ดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้องอันมีบรรพบุรุษ ญาติทั้งหลายมิตรสหายทั้งหลายรวมกระทั่งถึงบริวารเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตนเองครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณผู้มีบุญคุณ รวมถึงบรรดาเจ้าที่เจ้าทางที่ได้อาศัยกันมาตั้งแต่วันเกิดจนถึงปัจจุบันแม่ยานางรถและบรรดาเจ้ากรรมนายเวรดวงวิญญาณทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายรวมกระทั่งถึงเพื่อนมนุษย์ให้ <coughs> มามีส่วนแห่งบุญกุศลในครั้งนี้และขอได้โปรดนำรายชื่อทั้งบรรดามนุษย์และดวงวิญญาณและ ผู้ที่ได้ส่งกระแส อนุโมทนาที่อยู่ทางบ้านให้ได้มีส่วนแห่งบุญกุศลได้นำรายชื่อขึ้นไปเป่าประกาศบันทึกจารึกไว้เป็นอนุสรณ์ไว้เป็นหลักฐานไว้เป็นสักขีพยานให้เป็นสิริมงคลให้เทพเทวดาบนสวงสวรรค์ได้เกิดปิติได้เกิดความยินดีประทานพรให้มนุษย์และดวงวิญญาณทั้งหลายพ้นจากทุกข์พ้นจากอุปสรรคพ้นจากปัญหาสิ่งอัปมงคลให้มีแต่ความผาสุกความเจริญได้สำเร็จในชีวิตทั้งทางโลกทางธรรมก็ขอให้มนุษย์และดวงวิญญาณทั้งหลายตั้งอกตั้งใจประกอบพิธีเพื่อบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันณการบัดนี้เถิ
สาธุ
ด
กล่าวคำถวายภัตตาหารพร้อมกันค่ะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมายังพันเต ภัตตานิสะปะริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโณชยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสะปะริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหารกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหารกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและบิดามารดาญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางของข้าพเจ้าสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
สาธุกล่าวคำถวายสังฆทานพร้อมกันค่ะอิมานิมายังพันเตสังฆทานานิสาปาริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิสังฆทานานิสาปาริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งสังฆทานกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับซึ่งสังฆทานกับของที่เป็นบริวาร เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและบิดามารดาญาติทั้ง เทวดาทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางของข้าพเจ้าสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
สาธุ
ขออาราธนาอัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์พระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์พระอรหันตุทุกพระองค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้าทุกพระองค์มหาเทพเยดาเจ้าทุกพระองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ได้โปรดเมตตาเสด็จมาเป็นประธานได้โปรดเมตตามารับเครื่องสังฆทานภัตตาหารเครื่องบูชาบวงสรวงดอกไม้ธูปเทียนบายศรีพร้อมอัฐบริขารของบริวารทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ขอได้โปรดเมตตาประทานพรให้เหล่าบรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐได้ตั้งใจรักษาศีลไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมถวายทานและอุทิศผลบุญให้กับดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้องให้มามีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลในครั้งนี้อันมีบรรพบุรุษญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย <coughs> ผู้มีพระคุณผู้มีบุญคุณบริวารทั้งหลายทั้งปวงครูบาอาจารย์เทวดาที่ปกปักรักษาเจ้าที่เจ้าทางแม่ย่านางรถรวมกระทั่งถึงเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายวิญญาณทั้งหลายและเพื่อนมนุษย์อีกกระทั่งถึงบรรดาญาติโยมที่อยู่ที่บ้านที่ได้ร่วมส่งกระแสจิตร่วมอนุโมทนาน้อมถวายประกอบพิธีในครั้งนี้ขอได้โปรดประทานพรให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจันไรกาลกินีอุบัติเหตุอัปมงคลอวิชชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคให้มลายหายไปที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทางสิ้นให้มีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่มีโชคมีลาภมีเงินมีทองเป็นผู้มีความมั่งคั่งร่ำรวยมีอำนาจวาสนาบารมียศถาบรรดาศักดิ์มีศักดิ์มีศรีมีฤทธิ์มีเดชได้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมโดยเกียรติยศชื่อเสียงบุญญาบารมีสติปัญญาและโชคลาภเงินทอง ได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีดวงตาประเสริฐได้พ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานสิ่งที่ปรารถนาได้รับพรประเสริฐให้เกิดขึ้นหน้าการบัดนี้ให้เป็นผู้พ้นทุกข์ได้บรรลุธรรมด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด
สาธุ น้อมถวายภัตตาหารพร้อมกันค่ะ สาธุ
บัดนี้ผู้ประเสริฐทั้งหลายได้สร้างบุญสร้างกุศลได้เป็นผู้ปรารถนาที่จะบำเพ็ญเพียรให้ตัวเองพ้นจากทุกข์พ้นจากอันตรายพ้นจากสิ่งอัปมงคลให้เกิดความผาสุกให้เกิดความเจริญทั้งทางโลกทางธรรมก็ขออาราธนาพลังอันศักดิ์สิทธิ์แห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพเทวดาทั้งหลายทั่วทั้งจักรวาลบุญบารมีได้โปรดแผ่พยานบารมีให้ถึงหน้าการบัดนี้เป็นบุญอันยิ่งใหญ่บุญอันรวดเร็วบุญอันปลดเปลื้องความทุกข์ให้เกิดความผาสุกสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาอันดีงามทุกประการด้วยกันหน้าการบัดนี้เทินยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปาจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสาเพปุเรนตุสังฆาจันโทปนรโสยถามานีโชติราโสย สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภว อภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุ เวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต
พรอันประเสริฐที่ท่านพ่อกิจมหามุนีศรีวิไลสัจธรรมที่ให้มานี้ข้าพเจ้า จิตศรัทธาขอให้พรนั้น สัมฤทธิ์ผลโดยเร็วพลันด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ
บัดนี้ข้าวของอันประเสริฐอันบริสุทธิ์อันปราณีตอันเป็นประโยชน์เป็นของมีค่ามีราคาเป็นของสิริมงคลได้ตกเป็นสมบัติของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วบุญใหญ่ได้เกิดขึ้นแล้วอานิสงส์อันมากมายได้เกิดขึ้นต่อบรรดามนุษย์และวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอสละข้าวของทั้งหลายทั้งปวงคืนให้เป็นสมบัติของมนุษย์และดวงวิญญาณทั้งหลายที่จะต้องใช้สอยเกี่ยวข้องอุปโภคบริโภคดื่มกินให้เป็นของอันปราศจากโทษปราศจากภัยปราศจากอันตรายปราศจากหนี้สินเวรกรรมปราศจากภัยพิบัติอุบัติเหตุและสิ่งอัปมงคล ให้เป็นของอันประเสริฐทำให้เกิดความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสมี เงินมีทองได้อุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางโลกและในทางธรรมในสุดพ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ น้อมกราบพระรัตนตรัยพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ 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 สาธุอนุโมทนาบุญกับพ่อแม่ทุกท่านค่ะสา
อิมังสุจิตัง